ลายสกุณาชมสวนดอกไม้นะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ผ้าลายนี้นะคะ เป็นสีฟ้า แล้วก็ตัดผ่าหน้านะคะ ตัดผ่าหน้าติดระบายตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ผ่าหน้านะ อ่าตัดทรงนี้นะคะ ราคาตัดอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ส่วนอ่าผ้านะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีสีฟ้านะคะ แล้วก็มีสีน้ำเงินนะ เดี๋ยวไปให้ดูสีน้ำเงินเนาะ อ่า มีสีน้ำเงิน มีสีน้ำเงินนะคะ ลายนี้สีน้ำเงินเข้มๆเลย แล้วก็มีสี มีสีแดงนะคะ มีสีแดง มีสีเขียวนะคะ ตอนนี้มีอยู่สี่สีนะ อ่า ราคาผ้ากว้าง ราคาผ้า สามร้อย บาท กว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ใครอยากได้ผ้าไม่ตัดกับทางร้านสามารถสั่งไปให้ช่างที่เราตัดอยู่ประจำตัดได้เลยนะ สั่งผ้าของเปรี้ยวไปใช้ได้เลย ส่วนใครที่อยากตัดของเปรี้ยวทรงนี้นะคะ สามารถสั่งตัดเข้ามาได้นะคะ ทรงนี้จะอยู่ที่ค่าตัดอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ผ่าหน้าแล้วก็ติดระบายนะคะ นะ ใครอยากตัดทรงนี้สั่งมาได้เลย แล้วก็ใครอยากได้ผ้าก็สั่งกันเข้ามาได้ ส่วนใครที่ตัดตัวนี้มารอรับสินค้าเลยค่ะ